รองเท้า La Bella รุ่น Gems Geo สาวๆที่ชอบความวุ้งวิ้งวิบวับจะต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ คอลเลกชันใหม่ล่าสุดจาก La Bella ซึ่งได้แรงบันดาลใจมาจากอิตาลีเลยนะคะ ก็จะแบ่งเป็น Geo Square และ Geo Round ค่ะ ก็จะมีความวิบวับทันสมัยใส่กับเสื้อผ้าได้ง่าย ซึ่งก็ยังคงคอนเซปต์สวยและใส่สบายมากๆ เพราะเขาใช้บล็อกรองเท้าแบบ cushion ballerina โดยด้านในก็จะกรุด้วยหนังแกะหนาถึง 5 มิลลิเมตรเลย โดยดีไซเนอร์เขาก็ออกแบบโดยคำนึงถึงสรีระของมนุษย์มี curve รองรับน้ำหนักได้ดี ด้านหลังตรงนี้นะคะ เขาก็จะมี cushion back จับแล้วก็จะรู้สึกนุ่มๆแบบนี้นะคะ เขาช่วยป้องกันการเสียดสีของรองเท้ากับเท้านั่นเอง ด้านหลังนะคะ เขาใช้พื้นยางกันลื่นได้เป็นอย่างดี รวมถึงเห็นหน้าเท้าแบบนี้นะคะโหอยากจะบอกว่าใส่แล้วหน้าเท้าเรียวมากๆ แม้คนที่มีหน้าเท้ากว้างเนี่ยก็สามารถใส่ได้โดยที่ไม่บีบไม่เจ็บเลยล่ะค่ะ ซึ่งรุ่น Gems Geo นี้นะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของ La Bella เลย ซึ่ง Geo Square เนี่ยก็ออกมาทั้งหมด 4 สี ก็จะมีสี Black สี Etoupe Rosy Brown และสี Pearl ค่ะ โดยฝั่ง Geo Round ก็สีสวยไม่แพ้กันนะคะ เขาออกมาทั้งหมด 4 สีก็คือสี Sand Caramel Light Gold และ Metallic Gray ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับรุ่น Gems Geo ที่ออกใหม่ล่าสุดแบบนี้บอกเลยว่าสวยทุกสีทุกสไตล์เลยทีเดียวสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารองเท้าที่ทั้งสวยทั้งใส่สบายแพรแนะนำเลยกับ La Bella ค่ะ
La Bella, the softest shoes alive.